ดีครับ ผมชื่อจิวาสุขาจะมาทำไก่เผ็ด ตอนนี้จะมีสีมี เขาจะให้เด็กๆกิน แข่งกันใครกินหมดก่อนได้เลย ได้ตัวนี้ไปเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปฟื้นมา ก็ พรุ่งนี้ไปโรงเรียนแล้วก็กลับมาแล้วก็จะมาบอกไปฟื้นไก่ที่นี้เผ็ดที่สุดในโลก นะแข่งกันนะใครจะกินหมดก่อน
ใส่กางเกงไป ออกกางเกง
ตอนนี้ก็
พอดีว่าพ่อเลี้ยง ให้พี่มาส่งที่นั่งผมที่นี่ แต่พี่ธงอยากรู้ว่าทำไมเหรอ
สีฟ้าหมดแล้ว
เอางี้นะ เดี๋ยวรอพี่อยู่นี่เดี๋ยวมานะ
ความจริงในเรื่องซื้อขายของแบบนี้เนี่ยนะ พ่อเลี้ยงเขาจะทำไงก็ได้ แต่ทนายความเขาไม่แนะนำ ผมก็เลยอาสา
แกะไอ้สวยไหม
แทน
สวย
เพราะถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ยพ่อเลี้ยงเขาจะได้ไม่เดือดร้อน
ตัวอันนี้ตัวเล็กนะ เจี๊ยะอะไร ดูนี่เหรอ ตอนนี้ทำจะทำอันนี้นะแป๊บหนึ่ง ผมคือสีมีค่ะ เด็กๆให้ห้ามกินดินน้ำมันเข้าไปนะเพราะว่ามันไม่ดี เดี๋ยวมันสกปรกเข้าไป ให้กินปอๆอย่างเดียว เพราะฉะนั้นมันแข่งขันอย่างเดียวนะ ฉันหยอกเล่น มาตอนนี้ฉันได้ลองทำดู ที่ฉันหันดูเพราะว่า ฉันจะทำไง ใส่ไส้เข้าไปให้หมดเลย สีนี้แล้วก็สีนี้ แดงแป๊ดเลยแล้วก็สีม่วง สีน้ำเงินไม่มีอ่ะ